มาดูรายละเอียดของกุ้ง <coughs> ประเภทนี้เอานะครับ เอ่อที่นี่เขาเรียกว่ากุ้งกะต่อม หรือกุ้งกะเปาะนะครับ ลักษณะเป็นเป็นแบบนี้นะครับ ตัวมันจะคล้ายๆกับกุ้งแหหรือกุ้งก้ามกรามนั่นเองนะครับ สวัสดีครับผมจุจุออนทัวร์นะครับวันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่แพปลาอีกแล้วนะครับ แล้วก็จะมาหาของกินอีกแล้ววันนี้ วันนี้ของที่ผมจะเอามากินนะครับก็คือ กุ้งนี่เองนะครับ เดี๋ยวก็จะเลือก อ่า เราก็จะเลือก เลือกในกุ้งที่เขาจะเอาไปทำกุ้งแห้ง เดี๋ยวเลือกก่อน วนไปวนไป นี่นะครับ กุ้งเล็กๆพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวเขาต้องเอาไปเลือก เอาไปต้มทำกุ้งแห้งนะครับ แต่ผมก็จะเลือกเลือกจากในในในที่เขาทำกุ้งแห้งเนี่ยออกมา เลือก อยู่กับผมนี่ของกินหาง่ายง่าย นี่นะครับเราก็เลือกเลือกมา อ่าเลือกได้เยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาอีกหน่อย เจ๊เจ๊เดี๋ยวเอาเอากุ้งนี่ไปก่อน เนี่ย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  เอาไปกิน นะ ใครใครเอาเก่งเอาอยู่เหรอ เออเอาแค่นี้แหละ ได้ได้ของกินแล้วนะครับ
เป็นไรออกไม่ได้
เดิน เดินเดินมาแล้วก็เจอเหยื่ออีกแล้วเอ้ยไม่ใช่เจอของกินอีกแล้วนะครับ เดี๋ยว ห้าตัวนะ พี่ยาสิบตัวนะสิบตัวนะ
สิบตัว
สิบตัวพอพอป่ะ
เจ็ดเจ็ดสิบเหมือนกัน
เฮ้ยพี่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวสิบตัวนะครับเดี๋ยวเรา
ห้าตัวก็เจ็ดสิบเหมือนกัน
เราเราจะไปต้มหวาน <laughs> นะครับแบ่งแบ่งกันกินครับ
เอาปิ้งต้องนางฟ้าอยู่แล้ว
เนี่ยเอ๊ะเอาใส่ถุงด้วยไม่ต้องชั่ง
เดี๋ยวเจ้าวานช่างยัง
พอแล้วพี่ยา โหดูเลยเอาพี่ยามาเต็มถุงเลยเฮ้ยไม่ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาปูไปต้มหวานกัน
ไม่ได้ต้องผัดพริก
ฮะไม่เอาตัวเล็กก็ต้มหวานแล้วกินทั้งเปลือก
ไม่ได้ต้องผัดกะเพรา
เออ เดี๋ยวขอบคุณพี่ยามากนะครับ ดูไม่
โอเคโอเค
มาดูรายละเอียดของกุ้ง <coughs> ประเภทนี้เอานะครับ เอ่อที่นี่เขาเรียกว่ากุ้งกะต่อม หรือกุ้งกะเปาะนะครับ ลักษณะเป็นเป็นแบบนี้นะครับ ตัวมันจะคล้ายๆกับกุ้งแหหรือกุ้งก้ามกรามนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันจะโตได้ประมาณเท่านี้ครับอาจจะใหญ่กว่าได้กว่านี้อีกนิดนึง อย่างเก่งก็นิ้วโป้งผมครับ ตัวนี้ยังไม่ถึงกับนิ้วโป้งดีก็ <coughs> สามารถโตได้อีกหน่อยนะครับดูสังเกตได้คือ ตัวเล็กๆนี่ก็ไข่แล้วนะครับเห็นไหม นี่ก็ไข่แล้วตัวเล็กนี่นะครับ ตัวผู้ก็อันนี้อันนี้คือตัวเมีย นะครับ แล้วก็อันนี้คือตัวผู้เห็นไหม ตัวผู้มันก็จะมีเอ่อกล้ามใหญ่ๆหน่อยเห็นไหมกล้ามยาวๆเหมือนเหมือนกุ้งแห เห็นไหมครับอืมหรือเหมือนกุ้งแม่น้ำกุ้งก้ามกรามนั่นเองนะครับเห็นไหม แหมอันนี้ก็คือตัวผู้นะครับ ซึ่งเหมือนกันรายละเอียด เหมือนกับ เหมือนกันทุกอย่างกับกุ้งแหเลยหรือกุ้งก้ามกรามเลยนะครับเพียงแต่ว่าขนาดมันเล็กกว่า แล้วมันก็จะโตได้ประมาณเท่านี้ครับมันจะไม่ใหญ่เหมือนกุ้งแหแล้วครับ หรือกุ้งแม่น้ำละมันจะไม่ใหญ่นะครับ มันตัวมันจะประมาณเท่านี้ เป็นกุ้งเฉพาะถิ่นนะครับ ส่วนพื้นที่อาศัยเนี่ยจะเกาะอยู่ตามเสา ตามเสาตามพื้นนะครับ มีอยู่แถว เขาเรียกอะไรแถวภาคกลาง <coughs> แถวชายฝั่งนะครับที่เป็นทะเลโคลน ส่วนที่เป็นทะเลเป็นทรายเนี่ยมันจะไม่มีอย่างเช่น เอ่อหัวหินอย่างเงี้ยที่เป็นเอ่อเป็นชายหาดที่เป็นทรายอะไรพวกเนี้ยมันจะไม่มีนะครับ มันจะอยู่เฉพาะเออเป็นดินโคลนมันจะมีเยอะนะครับ สมุทรปราการนี่มี สมุทรสาครนี่มีแม่กลองนี่มีเพชรบุรีนี่ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็รวมไปอ่ารวมไปถึงจันทบุรีอะไรพวกนี้ก็น่าจะมีนะครับ ตราดอย่างเงี้ยน่าจะมีอยู่ กุ้งประเภทนี้ส่วนใหญ่นำไปทำเอ่อต้มเค็มต้มหวานแกงส้ม ผัดกะเพราอะไรเงี้ยก็ทำทำได้เหมือนกับกุ้งทั่วๆไปนะครับ เปลือกหนาหัวโต อืม นะครับ ดู กุ้งกะเปาะหรือกุ้งกะต่อมนี่เองนะครับ ผมเรียกตามพื้นที่นะครับ บางที่อาจจะเรียกไม่เหมือนผมก็ได้ นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปทำกินกันดีกว่า อ่ะ แหมเมื่อกี้ ในระหว่างที่ <laughs> กำลังดูกุ้งกำลังเลือกอยู่นะครับ ก็เจอพักพวกกัน ก็ขอปูม้ามา ทำพร้อมกับกุ้งเลย ขอมายังไม่รู้ทำอะไรกินนะครับ ขอบคุณพี่ยาด้วยนะครับ ที่อุตส่าห์ให้ปูม้ามา เนี่ยครับ ตัวเล็ก ไม่รู้จะทำอะไรกินเลย เดี๋ยวกุ้งอันเนี้ย ผมจะ ตัด ตัดนะครับ ตัด อืม ตัดอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราไปต้ม ไม่สวย ตัดแบบนี้ไม่สวย เดี๋ยว ตัดเฉพาะหนวดดีกว่า ตัดกุดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปต้มกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการต้มกัน ตั้งกระทะนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป ใช้น้ำตาลปี๊บนะครับ มันจะได้หอมๆ นะครับ กะไป ใส่น้ำตาลปี๊บไป ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป เดี๋ยวเติมน้ำนิดนึงนะครับ เติมน้ำนิดนึง เพื่อไม่ให้น้ำตาล น้ำตาลมันไหม้ก้นกระทะ เติมไปนิดนึง แล้วก็เคี่ยว ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ ใส่แล้วชิมด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวใส่ ต้องใส่ไปประมาณนี้ก่อน นะครับ โอ้โห หอมเลย หอมน้ำปลาเลย โอเค ได้ที่แล้วนะครับ ฟองละมาแล้ว เสร็จแล้วเราก็ใส่กุ้งไปเลยนะ ใส่เต็มที่ไม่ต้องกลัว ใส่แล้วคลุก อ๋อ ใส่แล้วคลุกเลยนะครับ ทำเป็นกระทะวันนี้ นะครับ คลุกแล้วคลุกแล้ว ยอดครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็แต่ รอให้น้ำงวดอย่างเดียวนะครับ เพื่อให้ น้ำตาลมันเกาะ เราต้องเคี่ยวนานๆหน่อยนะครับถ้า เราเคี่ยวไม่นานความหวานก็จะยังไม่เข้าเนื้อกุ้งนะครับ เราต้องเคี่ยวนานๆหน่อย นะครับน้ำเริ่มเริ่มงวดแล้วเริ่มงวดแล้ว ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้ความจริงเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะ เราก็จะ เคี่ยวไปเคี่ยวมาเพื่อ เพื่อให้น้ำตาลมันเกาะกุ้งเยอะๆนะครับเริ่ม เริ่มจะมองไม่เห็นน้ำตาลแล้วนะครับเริ่มแล้ว นี่นะครับ อ่า เริ่มแล้วนะครับ คิดว่าอีกไม่เกิน อีกไม่เกิน อีกไม่เกินหมายิ้มนะครับ <laughs> น่าจะใช้ได้เลย เริ่มแล้วนะครับอืม โอ้โห แห้งไปที่เรียบร้อยแล้วครับนี่เร็วแล้วครับ ไม่มีไม่มีไม่มีน้ำแล้วเห็นไหม แห้งแล้วแห้งแล้ว อ่ะ เราปิดแก๊สก่อนครับ ปิดแก๊สนะครับเดี๋ยวเราตักขึ้นก่อนเดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแยกไว้ก่อนสำหรับเด็กๆนะครับ สำหรับเด็กๆในบ้านผมก็จะแยกไว้ เพราะว่ามีหลานๆอยู่ด้วยนะครับก็จะแยกไว้ส่วนหนึ่ง อ่า นะครับ ส่วนกระผมส่วนผมเองก็ เดี๋ยวให้ดูนี่อะไร <laughs> พริกไทยนะครับพริกไทยป่น อันนี้ตำเอง นี่ตำเองนะครับพริกไทยพริกไทยป่นหอมๆเลย แล้วก็เปิดไฟ เปิดไฟเปิดไฟเปิด เปิดไฟอ่อนๆอีกหน่อยหอมพริกไทยน่าดูเลยนะครับ อ่านี่ โรยพริกไทยหน่อย อืม โอ้โห นี่ครับ โรยพริกไทยโรยพริกไทยเรียบร้อย พอเลยปิดแก๊สนะครับ อือหือ ใช้ได้ใช้ได้ เห็นนะครับ คลุกพริกไทยหน่อยโอ้โห แหลมแหลม แหลมเลยนะครับ โอ้ โอเคเป็นอันเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกุ้ง ต้มหวาน เสร็จเรียบร้อยครับ ตักออกมาจากกระทะแล้วอยากกิน อืม ให้ดู โหนี่นะครับ เห็นไหมตัว ตอนนี้น้ำตาลได้เคลือบตัวเพียบแล้วน้ำตาลน้ำปลานะครับ แล้วก็ <coughs> พริกไทยพริกไทยพริกไทยป่นนะครับ ตอนนี้ก็เคลือบตัวกุ้งอยู่ด้วยแล้วก็ กินเลย เปลือกไม่ต้องเอาออกครับ หอม ได้ความเค็มหวาน ของ น้ำตาลกับน้ำปลานะครับแล้วก็ หอม หอมน้ำพริกไทยแล้วออกเผ็ดนิดๆของพริกไทยนะครับ อร่อยมาก อืมกินได้ทั้งตัวครับ สุดยอด อืม ลกเล็กก็สบาย ผมกินทั้งเปลือกเลยไม่เคยปอกเปลือก แต่ว่ากุ้งต้มหวานนี่นะ บางตัวมีหัวเป็นแก้วเลยนะบอกให้ อืม บางตัวมีหัวเป็นแก้วด้วยเห็นปะจุดแดงๆที่หัว จุดแดงๆที่หัวครับอืม อืม เป็นไง งำ กุ้งดูดนิ้ว อืม ยิ่งกินยิ่งมันยิ่งกินยิ่งมันนะอร่อยมาก อืม โอเคนะครับ ไปละอย่าลืมกดติดตามอ่ะ จุ๊จุ๊ ออนทัวร์ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ